ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิดเสริมสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันเชื้อไวรัสฟาวิมายดแลตสลหมุลลอฮ์วะลาอฮวบวลาามุคมรหมัอฮบรกาตุครับมาเรียนรู้กันต่อนะกับรายการอัลกุรอานทางนำชีวิตกับอายะอัลกุรอานในซเร์อันมาอิดะที่เราได้พูดคุยกันไปในครั้งก่อนเกี่ยวกับเรื่องราวของ กฎเกณฑ์ที่อัลลอฮฺตาลาได้ประทานลงมาให้กับท่านมอิลราฮิสซลลมและก็ในการปฏิบัติของพวกเยะฮดและก็พวกนัสรอบรรดาอัลกิตาบในการที่พวกเขาทั้งหลายได้มีการอะไรมีการฝ่าฝืนสิ่งที่อัลลอฮฺตาลาทรงประทานมาให้กับพวกเขาแลวอัลลอฮฺตาลาก็ได้มีการเตือนมีการเตือนพวกอัลกุตาบในการที่ให้พวกเขาเนี่ยเอาใจใส่กับสิ่งที่พระองค์ได้ประทานลงมาให้แล้วก็บอกให้รู้ว่าอันกรานั้นเป็นคมภีที่ ลงมาตัดสินคัมภีร์ทั้งหมดเลยแล้วเป็นคัมภีร์ที่ลงมายืนยันยืนยันในสิ่งที่คัมภีร์ก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีการบอกมาเพราะฉะนั้นในในการมาของท่านอิมมานุสละลอฮะอะไรอวะซัลลัลลมเนี่ยมีการบอกกล่าวมาของอะไรฮะของคัมภีร์ตอรอดแล้วก็คัมภีร์อินจีลถึงการมาของท่านอิมมานุสละลอฮะอะไรอวะซัลลัมเพราะนั้นในในในอายะห์กุรอานจึงเป็นสิน่งที่ที่อัลลอฮฺสุบฮานูร์ตะอาลาได้บอกว่าอุลโมฮัยมินันอะไรเป็นสิ่งที่มามากบทั้งหมดเลย คือมาทําการทําการตัดสินทั้งหมดเลยเพราะว่าการตัดสินใดๆก็ตามที่อยู่ในคัมภีร์อันก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่ามีอัลกุรอานมาแล้วเนี่ยการตัดสินอักุรอานถือเป็นการตัดสินที่ที่เป็นเป็นท,นที่เป็นที่สิ้นสุดเพราะฉะนั้นไม่ต้องมาทําการทําการวิเคราะห์หรือว่าเอามาเทียบกันเอามาไรกรันดังที่บรรดาชาวยิวได้ได,ไดเอามาเทียบหลังจากที่ได้มีการอลไครับมีการบิดเบือนคือประการที่หนึ่งเนี่ยคัมภีร์ตรอร้อยแล้วก็อินจีนน่มีการบิดเบือนไปแล้ว และประการที่2ถึงแม้ไม่มีการบิดเบือนแล้วก็มีการค้าใน,นกันกับอันกุรอานเนี่ยก็ให้เราเอาบทบัญญัติที่อยู่นั้นกุรอานเพราะอัลตาลาได้ให้กุรอานเนี่ยมากับประชาชาทิทั้งหมดเลยไม่ได้มีการเฉพาะเจาะจงพวกบนันิสซออินหรือว่าเจาะจงพวกชาวอาหรับโดยเฉพาะแลืเจาะจงกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดแต่อัลตาตาราทานกุรอานลงมาเพื่อให้กับประชาชาติทั้งหมดในการที่นํามาใช้ในการดาเนินชีวิตวันนี้เรามาต่อกันนะในเรื่องราวของการการตัดสินที่อัลลอฮ์สุบานอัลตาราได้ให้ให้เรามีการตัดสิน ตามสิ่งที่พระองค์ได้ประทานให้แท่านอบีุลเลอะหอลัลขงอรามและใครก็ตามที่ไม่ได้ตัดสินตามที่อัลลอฮ์สุบฮานวะตาลาได้ทำการวางมาเนี่ยอยงที่เราได้อ่านกันไปในอายะห์วันก่อนนะว่าในอายะห์ที่4 4อัลลอฮ์ตาลาได้บอกว่ามัลลัมยักกุมบิมาอันซัลลอฮ์ฟาอุไลกะฮุมุนกาฟิรุนอายะห์อัลลอฮ์ตาลาได้บอกว่ามัลลัมยักกุมบีมาอันซัลลอฮ์ฟาอุไลกะฮุมุดวอลิมุนสี่สิมที่บอกว่าเฟรไ ว่ามันลำยากกลุ่มมาอันซัลลอห์ฟาอุไลกะฮุมุลฟาริคอยหมดและใครก็ตามที่ไม่ได้ตัดสินตามที่อัลลอฮ์ตาลาได้ประทานลงมาพวกเขาทั้งหลายคือผู้ที่อทำฟอลิมในอายะที่สี่สิอัลลอฮ์ตาลาได้บอกว่ามันลำยากกลุ่มมาอันซัลลอฮ์ฟาอุไลกะฮุมุลฟาสิกูนและใครก็ตามที่ไม่ตัดสินตามที่อัลลอฮ์ตาลาได้ประทานลงมาคนเหล่านี้เขาคือคนที่เป็นพวกที่นะเป็นคนฟาสิกเป็นคนที่เร็วๆทั้งหลายแล้วบรรดาอุลลมฮได้ได้บอกมาตามที่อิมามบัสได้อธิบายอายะนี้เนี่ยบอกว่าหมายถึงกุฟรดูนะกุฟร เป็นการปฏิเสธที่ไม่ถึงขั้นไม่ถึงขั้นในการในการในการออกจากศาสนาในการสิ้นสภาพจากการเป็นเป็นมุสลิมอัลตาราได้ทาการทําการเตือนเตือนพวกเยโฮเตือนพวกนสรในการที่พวกเขาได้เอาสิ่งอื่นมามาใช้ในการตัดสินโดยที่มีการบิดเบือนคัมภีร์มีการปิดบังคัมภีแล้วก็มีการตัดสินด้วยกับด้วยกับการการใช้ ใช้ความคิดของเขาเองโดยที่ไม่เอาคำพีของอัลลอ์สุบฮานวนตะลาเป็นหลักและอัลลอฮาได้กล่าวมาในอญญายะของเราในวันนี้นะอญญายะที่4ี่ว่าว่าอัน้กุมเบนาหุมบิมาอันซาัลลอฮ์แล้วจงทําการต um ัดสินโอ้มุฮัมมัดอันหกุมว่าท่านเบียสลลัลลอฮิสซาลาหมนะว่าว่าอันหกุมเบนาหุมบิมาอันซารัลลอฮ์และจงทําการตัดสินด้วยกับสิ่งที่อัลลอฮ์ตะลาได้ได้ประทานออกมาให้ ก็คือบอกท่านนบีสุลตาน์สลัมว่าให้ทำการตัดสินด้วยกับอะไรฮะด้วยกับอัลกุรอานด้วยกับฮดิที่เราแต่เราได้ประทานลงมาให้วะลาตัตเบะอะฮวาอะฮุมและอย่าไปเดินตามอารมณ์ไฟต่ำของพวกเขาวะฮะดารฮุมไอยัฟตินูกาบะ๊ดิมาอันซาลลลอฮุอิลัยกและจงระวังพวกเขาจงระวังพวกเขาไอยัฟตินูกาบะ๊ดิมาอันซาลลลอฮุอิลัยกจงระวังพวกเขาให้ ออกห่างจากอะไรฮะให้ออกห่างจากการที่เยฟตินูกัมบาดีมาอันซัลลอฮ์อัลลอฮฺอีกเขาจะมาทําการฟิตนาพวกฟิตนาเจ้าให้ออกห่างจากบางส่วนในสิ่งที่อัลลอฮ์ตาลาได้ประทานลงมาให้กับเจ้าหมายความว่าไงพี่น้องหมายความว่าอัลลอฮ์ตาลาบอกท่านอับดุลเบีสยสุัลลัม,รมรอัลซัลลัมให้ตัดสินตามที่อัลลอฮ์สุบฮานูอัลตาลาประทานลงมาแล้วก็อย่าไปตามอารมณ์ฝ่ายต่ําของพวกพวกใครฮะพวกที่อัลลอฮ์ตาลาได้กล่าวมาก,ก็คือพวกบันิอิสรัอิล พวกยยฮูดและข้าหลซอรรอพวกอาลุนกีตาบเพราะว่าเวลาที่เขาพยายามที่อยากจะให้ท่านอับดุลเลาะตัดสินตามที่เขาต้องการเนี่ยจะใช้อารมณ์ไฟต่ําของเขาใช้การพยายามทําการโน้มน้าวให้ท่านอับดุลเลาะอเลวัลสลัมเนี่ยยอมยอมในเรื่ององการลดจากการตัดสินตามที่อัลลอฮฺตรัสาาลงมาให้มามาตัดสินตามเขาหน่อยเพราะนั้นนี่คือนี่คือหนึ่งในรูปแบบของศัตรูของอิสลามนะเวลาไม่สามารถที่จะทำให้คนอิสลามเนี่ยไม่สามารถทาให้อิสลามปฏิเสธทั้งหมดแล้ว ก็พยายามที่จะให้มีการยอมความในบางเรื่องเพราะถ้าสามารถยอมความในบางเรื่องเนี่ยเขาจะสามารถเดินได้ไปต่อแต่อเลสที่สั่งท่านนบีว่าอย่าอย่าตามอารมณ์ไฟต่ำของพวกเขาแล้วก็ให้ระวังพวกเขาในการที่จะมาทําการฟิตนะกับเจ้าจากบางส่วนในสิ่งที่อเลสตาลาได้ประทานลงมาให้กับเจ้าแสดงว่าอะไรฮะแสดงพวกยฮหุและก็นอซรอเพราะนังกีตามเนี่ยยอมรับในคำพิ้งกุรอานในบางส่วน แล้วก็ปฏิเสธในบางส่วนหรือว่าอยอมรับคำพีของเขาคำพีเต,ตารอนพีอินจินเนี่ยยอมรับบางส่วนและปฏิเสธบางส่วนอัลตาลาจึงตาําหนิเขาในการในการในการมีการยึดมั่นเขาแบบนี้นยว่าอัฟตุมมนูนบีบ่าดิลกิทาบวัตักฟฟรูนบีบ่ดังที่มีในสุรสุร,สราบาารักรอนะอัลตาลาตาหนิพวกเขาว่าพวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยจะศรัทธากับคำพีในบางส่วนวัตักฟฟรูนบีบางแล้วก็จะปฏิเสธคำพีในบางส่วนกันนั้นหรือ หมายความว่าในคัมภี์ของอัลลอฮ์สุภาโนตาลาพระองค์ประทานลงมาให้ให้เขาทําการปฏิบัติตามคัมภี์ที่อัลละ์ได้วางลงมาแต่พวกนี้เลือกปฏิบัติเพราะฉะนั้นการที่เราเลือกบางส่วนของคุรอ่านในการปฏิบัติแล้วเราก็ทิ้งบางส่วนกุรอ่านในการปฏิบัติเนี่ยเป็นหนึ่งในคุณลักษณะที่อัลลอฮ์ตาลาได้ตําหนิพวกเยฮูดเอาไว้ตําหนิพวกนอรรอเอาไว้ตาหนิพวกอาลุนกีตับเอาไว้ในการในการปฏิเสธคัมภีร์ในการปฏิเสธบางส่วนของคัมภี์เอาไว้ فإن تولّا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم فإن تولّا แต่หากว่าพวกทั้งหลายได้ได้ผินหลังเข้าไปหมายความว่าพวกพวกอนุกิตาบเนี่ยเวลาที่เราทําการดะว่าเรียกร้องพวกเขาให้มาสู่กิตาบุลรอดทั้งหมดแล้วเขาก็บอกว่าจะศรัทธาในบางส่วนแล้วก็พยายามจะโน้มน้ําเราไปหาความความคิดของเขาในบางส่วนโดยที่เป็นความคิดที่อะไรคะขานกับหลักการอิสลามในบางส่วน فإن تولّا فاعلم หากเขาผินหลังออกไปเนี่ยฟ้าอาลามจง,จงรู้ไว้บอกท่านอบดุลลาหสุลาว่าเจ้าจงรู้ไว้เลยว่าอัน,นมาโยเด้ลเราอยูซีบุฮมบิบาอเดตูโนบิฮิมว่าอัลลอฮ์ตาลาต้องการที่จะให้เขาโดนทดสอบด้วยกับบาปของเขาบางอย่างหมายความว่าอัลลอฮ์ตาลากำลังจะต้องทดสอบเขาละเขาจะต้องโดนลงโทษละต้องมีบททดสอบมีบทลงโทษกับพวกเขาละเพราะว่าบาปที่เขาได้ทําไป วอินนักกซรอมมินาซิลฟาเซกูนแล้วก็มนุษย์ส่วนมากนั้นเนี่ยจะเป็นเป็นคนที่ฟาซิเป็นคนที่เป็นคนไม่ดีเป็นคนเลวเป็นคนที่มีความผิดมีความบาปต่างๆคนฟาซิกคือคนที่ทําความผิดู่เป็นเป็นเป็นประจำเพราะนั้นในอายาเนี่ยว่าตาลาได้เตือนเราให้เราให้เราได้คิดไคควรว่ามนุษย์ส่วนมากนั้นเนี่ยเป็นเป็นพวกที่อะไรฮะพวกฟาซิกเป็นคนที่มีความผิดอย่างมากมายเพราะนั้นเราจึงต้องระวังระวังอย่าให คุณลักษณะที่ลักตนาตํตาหนิบรรดาชนรุ่นก่อนเนี่ยมาเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราโดนตานําหนิไปด้วยอัฟฮุกมัลจาฮิลียะติยะบกูนวเมนอัพซนุมินอันลลอฮิฮุกมัลลิแกวมอยุกินุนแล้วพว์ได้บอกว่าอัฟฮุกมัลจาฮิลียะติยะบกูนเขาจะต้องการฮุกกลมของยาฮิลียะอย่างนั้นหรือยะบกูนจะมีความปรารถนามีความต้องการการตัดสินแบบยาฮิลยียะอย่างนั้นหรือซึ่งเป็นการสำทับให้รู้ให้ให้พวก ให้พวกเยโฮุดนอซอรอและก็ชาวอารับให้มีการไข้ควรว่าพวกเขาจะต้องการการตัดสินแบบยาฮิลียะที่อยู่ในโลกในยุคบรมมงโกที่ไม่ได้มีการกันกองไม่ได้มีการอะไรฮะไม่ได้มีการใช้ความคิดอะไรมากแต่ว่าเป็นการใช้อำนาจเป็นการใช้ความป่าดเทือนในยุคยาฮิลียะว่าถ้าหากว่าใครมีอำนาจคนนั้นก็จะสามารถเป็นคนที่ชนะได้การลงโทษจะเป็นการลงโทษสำหรับคนที่อะไรฮะคนที่อ่อนแอเท่านั้นเอาล้อยังถามว่าอาฟฮุกมันยาฮิลิยะติยาบุกุล พวกเขาทั้งหลายเนี่ยต้องการการตัดสินแบบจาฮิลียะห์กันนั้นหรือแบบยุคบรมวงโง่กันนั้นหรือว่ามันอัลนอมิลลอฺฮุกมัลเลกามมอยูไกนูนแล้วใครกันจะมีการตัดสินที่ดีไปก่อนลอสุบฮานอวะตายละฮุกมัลเลกาวมียูไกนูนสําหรับคนที่สำหรับกลุ่มชนที่มีความมีความมั่นใจมั่นใจไง,ไงพี่น้องมั่นใจในการที่เขาสามารถที่จะแยกแยะได้ระหว่างความถูกต้องแล้วก็ระหว่างความผิด อัลเราจึงบอกว่าโอ้มันอัซฎนุมินอัลลอฮยฮกมันเนี่ยเขามีอยู่ไกลโนนและใครจะมีการตัดสินที่ที่อะไรฮะที่ประเสริฐไปกว่าที่ดีไปกว่าการตัดสินของอัชสมานอวตาละนะแล้วมีให้กับกลุ่มชนที่มีความมีความมั่นใจเพราะฉะนั้นในหนึ่งในการอิมานของเราต่อคำพีของอัชสมานอวตาลานะที่อัลลอฮ์ตาลาได้บอกว่าวะบิลเอเคโรเตฮุมโยไกลโนนและพวกเขาทั้งหลายมีความมั่นใจมีความมั่นใจในใน,ในโลกหน้า เพราะฉะนั้นในการในการมั่นใจของเราในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยว่าเราต้องมั่นใจว่ายังไงเราก็ต้องถูกสอบสวน,นยังไงเร,ราก็ต้องฟื้นคืนชีพยังไงอัลถตระกาาก็ต้องทําการตัดสินเราในสิ่งที่เราได้ทําไปเพราะนั้นอัลถตาะการจึงกล่าวไว้ในหลายๆาอายะ์เกี่ยวกับเกี่ยวกับการมีความมั่นใจในศาสนาของพระอ,องค์เพราะนั้นสวรรค์มีไว้ให้กับบรรดาผู้ที่มีความมั่นใจในสิ่งที่อรลถตาระกาาได้ส่งเตรียมเอาไว้และความมั่นใจมันคืออะไรเพี่น้อาะมันคือสิ่งที่เป็นเป็นปัจจัยหรือเป็นความรู้สึกที่ทําให้ เราเรามั่นใจว่าทําผิดต้องโดนลงโทษแน่นอนเราก็จะไม่กล้าทําผิดเรามั่นใจว่าสวงสวรรค์นั้นมีจริงเรามั่นใจว่าในวันการฟื้นคืนชีตนั้นมีจริงในการถูกสอบสวนนั้นมีจริงการลงโทษในหลุงฝังศพมีจริงส่วนลงโทษในโลกมีจริงมันก็จะพาเราความมั่นใจนนมันจะพาเราให้เราอยากทําอิบาดะแล้วการทําอิบาดะต่อรัตตาราเนี่ยนะพี่น้องถ้าหากว่าเราได้มาคิดค่้ควรมาคานวณดูแล้วเนี่ยมันคือการอิบาดะที่เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับมนุษย์ทั้งร่างกาย แล้วก็ทั้งจิตใจการดำเนินชีวิตของคนเราเนี่ยมีมีอยู่มีอยู่สองอย่างที่เราต้องดูแลก็คือหนึ่งเรือนร่างของเราร่างกายของเราคือในเรื่องของการอาหารการกินของเราเนี่ยให้เราทําการดูแลร่างกายของเราให้ได้รับการกินที่เป็นประโยชน์ไม่ใช่ว่าไม่มีกินจนกระทั่งว่าหิวโหยหรือไม่ใช่ว่ากินเยอะจนกระทั่งว่าเป็นอันตรายต่อร่างกายแต่ให้เราได้กินในสิ่ง enfin, ที่มันมันเป็นประโยชน์กับร่างกายเราและในประการต่อมา ในสิ่งที่เราจะต้องดูแลก็คือประการที่สองก็คือหัวใจข,ของเราจิตใจของเราหรือวิญญาณของเรานะก็คือมีทั้งร่างกายที่เราต้องดูแลที่มีเนื้อหนังบางสาเน่แล้วก็วิญญาณของเราที่อยู่ภายในความรู้สึกของเรานะเพราะฉะนั้นเราต้องเราต้องดูแลความรู้สึกของเราภายในด้วยกับอะไรฮะด้วยกับสิ่งที่อัลลอฮฺได้ประทานลงมาให้ด้วยคำักอัลกุรอานคำพังก์อัลกุรอานที่อัลลอฮฺได้ประทานลงมาให้เนี่ยให้เราได้นํามาใช้ในการดําเนินชีวิตในการประกอบดําเนินชีวิตของเรา แล้วเราก็ได้มีการคิดมีการไข้ควรมีการ <c oughs> ทําให้จิตใจของเราเนี่ยมันดีขึ้นเพราะนั้นหนึ่งในหนึ่งในหนึ่งในการที่คนมั่งมีแล้วก็มีหลายๆอย่างนะแต่ว่าการดำเนินชีวิตของเขาเนี่ยม,มันได้รับความลำ้มเลวเพราะอะไรเพราะไม่ได้ดูแลทางด้านไหนไม่ได้ดูแลทางด้านทางด้านทางด้านจิตใจแต่มุสลิมเราเนี่ยมีอัลกรุรอานที่มาดูแลทางด้านจิตใจเราอ่านกรุรอานทุกวันเราไข้ควรเรานึกถึงความหมายทุกวันมันทําให้เราได้ รู้รู้สึกว่าเรามีผู้ที่คอยดูแลเรามีอัลลอฮฺสุบานุวตาลาคอยดูแลเราแล้วเราก็มีความหวังแต่ถ,ถ้าว่าเราอยู่อย่างโดยที่ไม่เคยอ่านกุรอานไม่เคยคิดค่ควรไม่เคยทําอิบาดาห์ไม่เคยไม่เคยเมีความมีการมีการคิดถึงอัลลอฮฺสุบานุวตาราเราก็จะอยู่เหมือนกับอะไรฮนะเหมือนกับมีแต่มีแต่ร่างกายดูแลแต่ร่างกายอย่างเดียว <c oughs> อัลลอฮฺได้กล่าวในอายะห์ต่อมาว่า ยาอเยュฮัลท ah. oh, hmm. like ีนาอัมานุลาตัตทัคิดุลย์ฮูดะวันนซาราอุลิยะบางพมอุลียะอุบัโอ้บรรดาผู้ที่มีศรัทธาแล้วทั้งหลายทีนี้อัลลอฮฺตาลาได้กล่าวกับบรรดาผู้ที่มีอิม ا านะพอเวลาพระองค์ได้กล่าวถึงได้บอกกับเราถึงอันตรายของพวกยิวบ่งบอกถึงความดื้อรั้นของพวกยิวบ่งบอกถึงการที่พวกเขาได้มีการฝ่าฝืนมีการอะไรต่างๆนานาเนี่ยพระองค์ก็ได้บอกให้เรารู้ว่าโอ้บรรดาผู้ที่มีศรัทธาแล้วทั้งหลายลาตัตทคิดุลย์ฮูดะวันนซาราอาลิ พวกเจ้าทั้งหลายอย่าไปยึดเอายาหูตและขันาัสซอรอย่าไปยึดเอาพวกยิวและก็คริสเตียนเนี่ยมาเป็นคนรักนะอย่าเยอะเป็นคนรักบาอุฮุมอายุบะพวกเขาทั้งหลายนั่นเน่ะเป็นพักพวกกันเองคือเราเตือนเราว่าเราอย่าเอาเขามาเป็นมายึดเป็นคนรักและวนในโซมูจาดาละที่อัลตาลาได้กล่าวถึงอะไรฮะกล่าวถึง ว่าพระองค์ไม่ห้ามในการที่เราทํทำความดีต่อกันลายนานใหคุมุลลอฮ์ว่านเ่นี้นั้นเราควรทีคุมฟิดดีนี่เราควรคจะกุมมินดยายมินเดียริคุมอันตาบารูฮ์มตุกเิตูอิัยฮิมอลัลลอฮฺตาลาไม่ได้ห้ามนะไม่ได้ห้ามพวกเจ้าในการที่เจ้าจะไปทำการอะไรฮนะทำในสำหรับคนที่ไม่ได้ทำสงครามพวกเจ้าหรือเราไม่ได้ขับไล่พวกเจ้าออกจากบ้านเรือนในการที่เจ้าจะไปทำดีกับเขาเพราะฉะนั้นพี่น้องครับบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราได้เจออายะห์อายะห์ที่อลัลลอฮฺตาลาได้กล่าวถึงการที่เราไม่ต้อองมมีควาารักต่เข ไม่ได้หมายความว่าเราทําดีต่อเขาไม่ได้อลัลลอฮฺตาราได้บอกว่าอินนามัยันฮ์กุมุลลอฮฺวัเนลฎีนะอตัลุกุมฟิดดีนอัคราจุกุมมินดียาริุมวะซาฮฺรุอัลัคราจิกุมอันตะวัลลาฮุมส่วนในสิ่งที่อลัลลอฮฺห้ามก็คืออะไรฮะคือ,ค,อคือกลุ่มชนที่ก่อตละกุมทําสงครามกับพวกเจ้าแล้วก็เอาพวกเจ้าออกจากบ้านเรือนของพวกเจ้าแล้วก็มีความชัดเจนในการขับไล่พวกเจ้า ในการที่เจ้าจะไปเป็นคนที่มีความรักต่อพวกเขาเพราะนั้นความรักอย่างหนึ่งเวลาที่เข้ามาเอเล่มเราเนี่ยอัลลอฮฺตาลาห้ามเราจากการมีความรักต่อพวกเขามีความอะไรฮะเอาเขามาเป็นพวกกันเอาเขามาเป็นเป็นคนรักกันแต่สิ่งที่อัลลอฮฺตาลาไม่ได้ห้ามเราก็คืออะไรยิ่งไกว่านั้นนะพระองค์ได้ใช้ให้เราทำทำดีทาดีต่อกันก็คือละอันตะบารูหุมบัตุกซตุยอะไรในการที่เจ้าจะต้องทําความดีต่อพวกเขา เพราะนั้นการการการที่พระอ,องค์ได้บอกกับเราว่า <c oughs> อย่ายึดเอาเป็นคนรักไม่ได้หมายความว่าให้เราไปโกงเขาให้เราไปรอลเลมเขาให้เราไปอาธรรมเขาอิสลามไม่อนุญ,ญาตในการรอลเลมการอาธรรมไม่โดยด้วยด้วย,ด,วยด้วยกับวิธีใดก็าตามแล้วอิสลามส่งเสริมในการทำดีกับพวกเขาเพราะนั้นในการทำดีเรา,าได้กล่าวไว้ในอายะนในสุรมุชาแต่ละในการอนุญ,ญาตให้เราทำดีกับพวกเขาถ้าหากว่าเขาไม่ใช่เป็นศัตรูถึงขั้นว่ายกถือมีดจับปืนมาทำสงครามกับเราอันนี้อนุญาตให้เราทำความดีต่อเขาได้แล้วก็ให้เรายุติธรรมกับพวกเขาด้วย นะวันอายะฮ์ก็อานนะพี่น้องะจะพ่วงกันซึ่งกันและกันในการที่เราเราเวลาที่เราอยากจะตัดสินในเรื่องเรื่องใดในการนำาระสบการปฏิบัติเนี่ยเราพยายามเรียนรู้จากบรรดาอุลามะแล้วเราจะได้ไม่เ e อ็นเองทางด้านหนึ่งเวลาที่เราเจออายะ์ในการในในอย่างเช่นอายะ์นี้เนี่ยทีอัลตาลาได้บอกว่าอย่าไปยึดเพวกเขาเป็นเป็นคนรักแล้วบางทีเราอาจจะเข้าใจไปได้ว่าเราห้ามคบพวกเขาเลยเราเจอพวกเขาไม่ได้เราต้องเป็นศัตรูพวกเขาเราให้เรารู้ว่าการทําดีอิสลามส่งเสร,รมิมการทําดี แล้วการทําดีจะนำนำมาสู่การด่าว่าเขาให้เขาอยากจะมาเป็นมุสลิมและเป้าหมายหลักของเราก็คืออะไรต้องการให้มนุษยชาติได้รอดพ้นเมืออท่านอับดุลสลามต้องการให้ผู้คนได้รอดพ้นรอดพ้นจากการถูกลงโทษในวันกยามะบารุมอัลริยาอุบะและพวกเขาเนี่ยเป็นเขาเป็นพวกกันเองอยู่แล้ววะมไยยะตะวัลละฮุมมิงกุมฟอินนะฮุมินหุมแล้วใครก็ตามที่ไปเป็นไปเป็นพวกของเขาไปแสดงความไปเป็นพวกคนรักของพวกเขาเนี่ย จะพวกเจ้าคนใดทําแบบนี้เนี่ยฟาอินนหูมินทมแท้จริงเขาก็ไปเป็นพวกเดียวกับเขาแล้วอินนลอฮฮะลายะฮะดินกอมัลวัลี่แท้จริงอัลลอฮ์นั้นพระองค์ทรงไม่ชี้ทางนํากลุ่มชนที่เป็นกลุ่มชนที่วอร์เลมกลุ่มชนที่อาธรรมอัลลอฮ์ตาลาบอกท่านอับดุลเลาะห์สั่งว่าแล้วเจ้าจะเห็นว่า บรรดาคนที่หัวใจเขามีโรคเนี่ยคือ well. ห chief, right? people, people who who ัวใจเขาป่วยอ่ะยูซาเรอันฟีหิมจะรีบเร่งไปหาพวกเขาไปหาพวกอะไรพวกยยฮูและกนอซารอโดยที่บางานมีความเข้าใจว่าพวกยยฮูและกนอซารอนเป็นกลุ่มชนที่อะไรฮะได้รับคำพีมาก่อนคนที่ชานฉลาดมาก่อนอะไรมาก่อนก็เลยรีบเร่งไปหาพวกเขาเยกูลูนักชาอันตุซีบานดาเอรอแล้วพวกเขาทั้งหลายก็พากันพากันกล่าวว่าเรากลัวว่าจะมีอะไรฮะจะมี ความสามารถจะมีอำนาจเนี่ยมามาประสบกับพวกเราหมายความว่าเขาเ็ความเข้าใจว่าดาเอระหรอหรือว่าการการจัดการทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่อยู่ที่พวกยอฮุดและก็นอซอรหอคือพวกเขาเป็นพวกที่มีอำนาจพวกที่มีความความสามารถในการในการบริหารจัดการต่างๆพวกนี้ก็เลยกลัวกลัวว่าอำนาจต่างๆเนี่ยมันจะมาจากอะไรฮะจะมาจากมาจากพวกมาจากพวกนู้นแล้วเราก็จะไม่มีไม่มีส่วนแบ่งอะไรเลย แล้วหวังว่าอัลลอฮฺตูลานฺอัลอาซิมบอกว่าหวังว่าอัลลอฮ์ซุบฮานฺวะตาลานั้นจะนําการพิชิตนําชัยชนะมาให้หรือว่าเอาคําสั่งจากอัลลอฮ์ซุบานฺวะตาลาเนี่ยมาให้ฟยุสบฮฺอัลลมาอัซรูฟีอันฟุซิมนาดิมินแล้วพวกเขาทั้งหลายก็จะกลายเป็นอะไรฮะในสิ่งที่พวกเขาทั้งหลายได้ซ่อนไว้เนี่ยในตัวพวกเขาเนี่ยเขาจะะพากันเสียใจ มาครับว่าคนที่ไปอะไรฮะเป็นพวกพ้องกับพวกยาฮูดแล้วก็นาสารอในสมัยท่านอวิโยลาร์รอของอะไรว่าซันลำนะโดยที่อะไรฮะกลัวว่าเราจะโดนอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ซ่อนสิ่งนั้นไว้นะซ่อนไว้ในใจของเขาอัลตาลาจึงบอกว่าแล้วในวันที่อัลลตาลาได้ให้มีการพิชิตได้เนี่ยเวลาที่พระองค์ให้มีการมีความสําเร็จเกิดขึ้นในการพิชิตได้หรือมีคําสั่งจากอัลัทธิสุบฮานุอัลตาลาม,มาเนี่ยฟายุสบิญยอัลามาอัซรุฟิอัมฟุซิมนาดิมินพวกคนเหล่านี้นเขาก็จะเสียใจ เสียใจในสิ่งนี้เขาได้ปกปิดเอาไว้ในในในใจของเขาว่ากูรุลละดีนะอามานุอาฮาอุลาอิลละดีนะอัลกซาโมบิลลาฮิจฮดไอ้มานิฮิมอินนะฮุมละมะอากุมฮับตัตอักมาลหุมฟัสบะฮูข้าซิรินบรรดาผู้ที่มีศรัทธาเนี่ยก็จะพากันกล่าวว่าอาฮาอุลาอิลละดีนะอัลกซาโมบิลลาฮิจฮดไอ้มา م ิฮิมคนเหล่านี้เนี่ยนะที่เขาได้ทำการสาบานต่อรัองสาบานอัลต阿拉ซึ่งเป็นการ เป็นการสาบานอย่างจริงจังเลยนะว่าอินนาหุมลามาอากุ่มว่าพวกเขาทั้งหลายนั้นจะอยู่กับพวกเจ้าหมายความว่าคนเหล่านี้มีการมีการสาบานต่อระสุานุษยตเรามีความมั่นใจกับพวกอะไรพวกอัลุมกิตาบพวกยโฮล้วกันะซอรอแล้วมั่นใจว่าพวกเขาเนี่ยจะได้มีพักพวกอยู่ฮาบิตัสอามาลุมฟัสะฮูคอซิรินการงานของพวกเขานั้นเนี่ยได้เป็นเป็นการงานที่สูญเสียไปแล้วและพวกเขาทั้งหลายก็จะกลายเป็น บรรดาผู้ที่มีความมีความขาดทุนคือขาดทุนในสิ่งที่เขาได้เขาได้คิดคิดว่าพวกยาฮูดแล้วก็นอซอรอนเนี่ยจะมีความสามารถในการที่จะช่วยเหลือพวกเขาได้แล้วเวลาวันหนึ่งที่าลาตาลาได้ให้ให้ชัยชนะมาถึงบรรดามุสลิมได้เนี่ยคนเหล่านี้เขาจะมีความเศร้าโศกเสียใจในสิ่งที่เขาได้เขาได้คิดไปคิดไม่ดีคิดไม่ดีกับอิสลามคิดไม่ดีต่อรอสม์มารนวัตตาลาว่าลัตตารานั้นจะไม่ไม่ทำการช่วยเหลือ الله تعالى عليك عطا ما يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أدلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله لا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم أو بندا فوتي ميستها لا تنلع كاي تي يرتد منكم عن دينه كاي تي تمرتد كاي تي أوكي سسنا คือคนหนึ่งคนใดในพวกเจ้าเนี่ยที่ออกจากศาสนาเนี่ยฟาโอฟยะติลลาฮุหมีกอมเมนยูฮิบบูฮุมยูฮิบบูนะต่อมาอัลลอฮ์ตาลาก็จะให้มีกลุ่มชนหนึ่งได้มาเป็นกลุ่มชนที่ยูฮิบบูฮุมยูฮิบบูนะที่เป็นอะไรนะพวกเขาทั้งหลายได้ได้รักกันนะอัลลอฮ์ตาลาได้รักพวกเขาแล้วก็พวกเขาทั้งหลายก็ได้รักอัลลอฮ์ سبحانه และตาลายูฮิบบูฮุมยูฮิบบูนะเขารักอัลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์ตาลาอัลลอฮ์ตาลาได้รักพวกเขาแล้วพวกเขาทั้งหลายก็ทำการรักอัลลอฮ์ุบฮาน ن ه และตาลาอลลลตออั์ ได้มีความนอบน้อมมีความตำต้อยให้กับบรรดามุมินอิสตินอัลกาฟฟรินแล้วก็มีความเด็ดเดี่ยวมีความหนักแน่นเวลาอยู่ต่อหน้าบรรดาผู้ที่เป็นกาเฟรยูยาฮิดูนฟีสบีลินล,ละพวกเขาทั้งหลายจะทําการต่อสู้ในหนทางของลอสมานูาอัลตาลาวลาวาจะขอฟูนเรามาตาลาเองแล้วก็จะไม่มีการกลัวใครจะมาตําหนิก็ตามคือไม่ได้กลัวคําตําหนิถ้าว่าเขาได้ยืนหยัดอยู่ในสิ่งที่อัลตาลาได้ ได้สอนได้วาง่าซาลิกาฟุตุลอฮิยุตีฮิมัยยาชาอันนี้เนี่ยคือความปวดปานของลองสุฮานอตารานที่พระองค์จะให้กับผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์วัลลอฮุวาซิออลอาลีมและอัลลอฮ์ตารานนัเป็นผู้ที่ท่งกว้างขวางผู้ที่ส่งรูอ้อายะนี้อัลลอฮ์ตาลาได้เตือนเรานะพี่น้องเตือนเราให้เรารู้ถึงแผนการของพวกยะฮุดแล้วก็นอซรอแล้วก็ให้เรารู้ว่าอัลลอฮ์ตารานั้นคอยช่วยเหลือเราแล้วก็อย่าอย่าอย่าหวังความช่วยเหลือจากสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์แล้วก็อย่าค เป็นสิ่งที่อะไรมีความสูงส่งแล้วเราก็จะกลายเป็นผู้ที่เศร้าโศกเสียใจไปในวันหนึ่งวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะพบกันใหม่ในั้งหน้าอัสลามุอะลัยกุมมุลราห์อุลลอฮฺบารากัตุ